ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซบโชว์ค่ะ รายการที่จะทำให้เวลายามบ่ายของคุณนะคะ แซบแล้วก็สนุกไปกับข่าวหลากหลายของคนในวงการบันเทิงค่ะ วันนี้อยู่กับเป๊กกี้แล้วก็พี่ธัญญาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้นะคะธัญญาในฐานะตัวแทนรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ ก็ต้องขอโทษนะคะ แม่โบแวนด้าและก็น้องมะลิอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยทีมงานรายการของเราเนี่ยได้เกิดการทำงานที่ผิดพลาดนะคะทำให้การสัมภาษณ์แม่โบแล้วก็น้องมะลิเนี่ย ได้เสียความรู้สึกกับทางรายการนะคะ รวมถึงพิธีกรในวันนั้นด้วยนะคะ น้องใบเฟิร์นแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ ซึ่งทางทีมงานรายการคุยแซ่บโชว์ทุกคนก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ ทางรายการก็อยากที่จะขอโทษแม่โบแล้วก็น้องมะลินะคะ จากใจจริงที่ทำให้เสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็อยากจะขอโทษใบเฟิร์นแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งด้วยพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ ในวันนั้นนะคะ ที่ทำให้เรื่องราวมันมันมันเกิดการเสียความรู้สึกกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอยืนยันว่าทางรายการคุยแซ่บโชว์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายความรู้สึกของทั้งสองท่านเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะว่าทีมงานคุยแซ่บโชว์ทุกคนเนี่ยได้รักแม่โบแล้วก็น้องมะลิจริง ๆ ซึ่งทางทีมงานทุกคนก็อยากจะขอโทษจากใจจริง ๆนะคะ ขอโทษแทนทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะกราบขอโทษไว้ณโอกาสที่นี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว
เอาละ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ